Entertainment Complex ไม่ใช่ ความคิดของทักษิณชินวัตรคำพูดที่เขาบอกว่าจะมี10แห่งจะมีแค่นั้นแค่นี้ก็ไม่ใช่ความคิดเขาเขาบอกจะมีเงิน500,000 ล้านเข้ามาก็ไม่ใช่ความคิดเขา นะ ดีแล้ว ง่ายดี การเมืองใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ Entertainment Complex นะฮะซึ่งปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีก็ได้ผ่านความคิดเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งเรื่องของ Entertainment Complex นะครับ ไปสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้ว
ครม.เห็นชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรโดยมีวัตถุประสงค์ในการสร้างการท่องเที่ยวแบบใหม่โดยไม่ต้องรอการท่องเที่ยวตามฤดูกาลหรือการท่องเที่ยวเดิมที่มีอยู่หรือที่เรียกว่า man-made tourism นะคะโดยร่างพรบในวันนี้ได้ผ่านกระบวนการทำ Public Hearing และมีผู้ให้ความเห็นกว่า 80,000 ราย โดยที่ 80% เห็นด้วยซึ่งในวันนี้นะคะเป็นการเห็นชอบร่างพรบเพื่อเสนอให้สภาพิจารณาต่อไปนะคะโดยก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจนะคะว่า Entertainment Complex นะคะไม่เท่ากับคาสิโนนะคะ Entertainment Complex มีคาสิโนแค่ไม่เกิน 10% ขณะที่อีก 90% นะคะก็จะเป็นในเรื่องของฮอลล์คอนเสิร์ตขนาดใหญ่ 50,000 คนนะคะ Indoor Stadium ซึ่งเรา ที่ของไทยเราเนี่ยค่ะก็ไม่เคยรองรับการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ระดับนั้นได้นะคะจะมี stadium ขนาดใหญ่สวนน้ำโรงแรมร้านอาหารซึ่งจะสร้างรายได้กว่า 119,000 ถึง 238,000 ล้านบาทนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะเพิ่มขึ้น 5-10% ต่อปีนะคะมีการจ้างงานในประเทศที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเกิดอาชีพใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะรัฐบาลก็จะสามารถเก็บภาษีจากคาสิโนแล้วก็ธุรกิจอื่นๆได้นะคะที่อยู่ใน
ได้มีการพูดคุยกัน กับนายก และก็ ที่ปรึกษาเศรษฐกิจ เพราะนั้นก็คงไม่มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์รัฐบาลมากมาย บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจเก่า แล้วก็ ที่เข้าไปใหม่ๆใหญ่ๆไม่ค่อยมี นั้นรัฐบาลเนี่ย ก็จะ ชวน BOI ให้ชวนบริษัทต่างชาติที่มาลงทุนในไทยเนี่ย ให้มาเข้าในตลาดไทยให้มาก แล้วก็เรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้น ในประเทศบริษัทใหญ่ๆที่มาลงทุนเยอะๆเนี่ย ก็จะพยายามจูงใจให้เขาเข้าตลาดเรา เช่น Entertainment Complex ซึ่งครม.เพิ่งรับหลักการในวันนี้ ก็ต้องเอากฎหมายเข้าสภา ตรงนี้จะมีการลงทุนประมาณ 500,000 ล้านบาท ก็จะได้ให้เข้าตลาดเพื่อเพิ่ม ให้เพิ่มหน่วยลงทุนก็ให้เพิ่มอะไร บริษัทในตลาดมากขึ้นนะครับ จะได้มีเพิ่ม supply นะฮะ Entertainment Complex เนี่ย ในหลายประเทศ โดยเฉพาะสิงคโปร์ ความจริงแล้วนั้นตอนนั้นผมคิดแล้ว แต่ทำไม่ได้ เพราะมีคนค้าน แต่วันนี้ ผมไม่ได้คิด เลยไม่มีใครค้าน ก็ มีคนเชียร์เยอะ ใน Entertainment Complex เนี่ยมันจะประกอบด้วย หลายอย่าง สวนสนุกของเด็กบ้าง คอนเสิร์ตฮอลล์บ้าง สนามกีฬาบ้าง พื้นที่ที่เป็นคาสิโนจริงๆเนี่ย มีไม่ถึง 10% ของพื้นที่ที่เป็น Entertainment Complex
ขอให้เสียงนี้ไปถึงนายกรัฐมนตรี ว่าคุณจะเจอประชาชนเขาเกลียด และขับไล่ ไม่แตกต่างจากพ่อของคุณ อาของคุณ จุดจบ คือไม่มีแผ่นดินอยู่อย่างไรก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่อย่างนั้น
มติครม.วันนี้ที่ รับร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเข้าไปด้วย จึงเป็นมติครม.สีดำ เมื่อเป็นมติครม.สีดำ เท่ากับว่ารัฐบาลได้สนับสนุนให้เกิดธุรกิจสีเทาสีดำเกิดขึ้นในประเทศไทย ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลาง แห่งธุรกิจสีเทา ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางแห่งอบายมุขที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศเป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากมีรัฐบาลสีเทา มีรัฐบาลสีดำ มีนักการเมืองสีเทา มีนักการเมืองสีดำ รวมทั้ง มีฝ่ายความมั่นคงสีเทารวมอยู่ด้วย เมื่อเกิดนโยบายสีดำ เกิดหลุมดำในประเทศไทย เราจึงมีความจำเป็น ที่ต้องขอยกระดับการเคลื่อนไหว ยกระดับประเด็นการขับเคลื่อน กลับไปสู่การขับไล่รัฐบาลนอมินีระบอบชินวัตร
ไม่ได้อาฆาตคาดแค้นคุณทักษิณไม่มีอะไรต้องไปอาฆาตคาดแค้นท่าน เคยพูดคำหนึ่งว่าถ้าท่าน ทำเหมือนประเทศเป็นธุรกิจตัวเองทำอะไรไม่ถูกต้องนะระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่เคยพูดไว้เมื่อ 17-18 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจนคนที่มาปิดทองผมนะว่าผมวาจาสิทธิ์แต่ความจริงไม่ใช่หรอกครับความจริงเป็นเรื่องที่ แน่นอนที่สุดใครก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นคุณทักษิณใครก็ตามที่ทำอะไรไม่ถูกต้องกับบ้านเมืองก็จะต้องมีปัญหาอันนี้ก็เลยถือโอกาสเรียนว่า พวกเราทุกฝ่ายผมในฐานะการเมืองเนี่ยยังอยู่ครับยังทำหน้าที่เป็นปกติอยู่แล้วก็ โชคดีว่าโดยวัยผมเนี่ยก็ยังทำอะไรได้อยู่ยังพอมีความจำอยู่ยังไม่ถึงขั้น ความจำเลอะเลือนหรือจำอดีตไม่ได้ก็ยังจำได้ดูอาจจะไม่ปราดเปรื่องเหมือนกับคนรุ่นใหม่แต่ว่าสิ่งที่รู้ในอดีตก็ยังจำได้และเชื่อว่าคนรุ่นใหม่หลายคนหวังดีแต่ว่าเขาไม่รู้ข้อเท็จจริงอย่างที่ผมรู้ในบางเรื่อง
สำหรับเรื่องของ Entertainment Complex นะครับก็หลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปี นะครับรัฐบาลก็เร่งดำเนินการเรื่องของ Entertainment Complex ทักษิณชินวัตรหลังจากที่ครม.ผ่านมติดังกล่าวก็มีการจัดสปีดกับนักธุรกิจ มีบรรดาเจ้าสัวต่างๆแห่ กันเข้าไปพบทักษิณชินวัตรนะครับทักษิณก็แสดงวิสัยทัศน์ว่าจะทำให้เงินหมุนเวียนกว่า 500,000 ล้านบาท นะฮะจะส่งผลดีนู่นนี่นั่นในขณะที่อุ๊งอิ๊งนะฮะก็บอกว่า เรื่องของคาสิโนจะมีอยู่เพียง 5% เท่านั้น นะครับแล้วก็ตอนนี้เรื่องทุกอย่างก็จะส่งไปยัง สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เข้าสู่วุฒิสภาตามลำดับ ฝ่ายต่อต้านจตุพรพรหมพันธ์แกนนำก็ไปเรียกร้องนะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ ที่ผ่านมาทักษิณเนี่ยเคยบอกนะครับว่า Entertainment Complex เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนคิด นะ แล้วก็ถ้าเขาคิด ก็คงทำไม่ได้ นะ จริงอย่างที่ทักษิณพูดไหมจริง หุ้นส่วนคงได้ยินเรื่องของ Entertainment Complex จากทีวี 6 News เป็นที่แรกนะครับ และมีบางคนไป Copy ทำ Entertainment Complex นะครับ ตอนนี้บรรดาเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย ก็แห่ไปหาทักษิณนะฮะผมก็ทราบว่าแบ่งกันคนละทิศละทาง ไปถามทักษิณบอกว่าให้มี5แห่งทักษิณคงตอบไม่ได้มันทำไมต้องมี5แห่งแต่ผมตอบได้เพราะผมพอรู้นะครับว่าที่มาที่ไป5แห่งคืออะไรทำไมต้องเป็นจำเป็นต้องทำ นะครับ ในขณะที่ฝ่ายต่อต้านไม่ว่าจะเป็นคปท.กลุ่มต่างๆต่อต้านโอ้ยประเทศหายนะแน่นอนนู่นนี่นั่นก็สารพัดก็กำลังเกิดขึ้นเอาเรื่องของกระบวนการก่อน นะฮะกระบวนการก็ผ่านครม.เสร็จก็ผ่านสสแล้วก็ผ่านสวแล้วก็ออกมาเป็นกฎหมาย นะครับผมก็พูดเหมือนเดิมแหละ เนี่ยพูดเหมือนเดิม ทักษิณทำมาดีแล้วนะถึงเวลาหุ้นส่วนจะเข้าใจ นะฮะจำได้ไหมฮะยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยปล่องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจ และ reform คือการปฏิรูปประเทศจะต้องทำ2อย่าง 1. หวยออนไลน์ทำไปเรียบร้อยแล้ว 2. Entertainment Complex นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังทำมานะผมเรียนหุ้นส่วนตั้งแต่ช่วงโควิด -19 แล้ว วันนี้ก็ทำมาแล้ว นะครับแต่ทำในมือของทักษิณ พลเอกประยุทธ์ตอนนั้นไม่กล้าทำกลัวนั่นกลัวนี่กลัวนี่กลัวนั่นจะเป็นนั่นจะเป็นนี่ <coughs> ไม่กล้าทำทักษิณกล้าทำนะฮะเรียกบรรดาโอ้ยนักลงทุนเข้ามาเลยนะฮะโอ้ยบรรดาบริษัทต่างๆนักลงทุนต่างๆแห่เข้ามาหาทักษิณ ผมเรียนให้ทราบนะไอ้นักลงทุนนั้นใครเสียตังค์แล้วก็ระวังให้ดีแล้วกัน <laughs> ถึงเวลาจะเข้าใจ มีคนตั้งคำถามกับผมว่า ประเทศจะเสียหายประเทศจะยับเยินพินาศแน่นอนส่วนใหญ่คนไม่เห็นด้วยแล้วแต่คนไม่เห็นด้วย มีบางคนก็บอกเป็นเจ้าสัว นะจากต่างประเทศจากในประเทศจ่ายตังเรียบร้อยจับจองกันเรียบร้อยพรรคการเมืองแบ่งกันเรียบร้อยเอาไปเลยเอาให้สุดเอาให้สุด <laughs> นะ ลองดูแล้วกันหุ้นส่วนนะ รอชมแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราผู้ชมก็ชมไป แต่ที่แน่ Entertainment Complex ไม่ใช่ ความคิดของทักษิณชินวัตรคำพูดที่เขาบอกว่าจะมี10แห่งจะมีแค่นั้นแค่นี้ก็ไม่ใช่ความคิดเขาเขาบอกจะมีเงิน500,000 ล้านเข้ามาก็ไม่ใช่ความคิดเขา นะ ดีแล้ว ง่ายดี การเมืองใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสน์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยกว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำนึง จะซาบซึ้งวันพระชน มีบูรพ กษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทยให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทยยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาท แห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา นี้ให้รอดพ้น ว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป หลักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าผืนนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา
Let's get started.